สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ MCT Channel นะครับ วันนี้รายการของเราก็จะมา สอนในเรื่องของการเอาชีวิตรอดในเซิร์ฟเวอร์นะฮะคืออย่างนี้ครับ เราได้ทำการสร้าง Channel ขึ้นมา1 Channel นะฮะเพื่อที่จะตอบสนองปัญหาต่างๆที่ มัน หาไม่ค่อยง่ายๆนะฮะคือแบบ ท่านหลายท่านอาจจะพบปัญหาอย่างเช่น search หาไอ้วิธีต่างๆใน YouTube เงี้ย เราหาไม่เจอครับผมรายการเราก็จะพยายาม ช่วยในเรื่องนั้นนะครับ โดยรายการเราส่วนใหญ่ก็จะอธิบายในเรื่องของ Minecraft นะและจะเป็นเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ mod map พวกเนี้ยเป็นส่วนใหญ่นะครับ นะฮะวันนี้ แน่นอนฮะเราจะมาพาท่านเอาชีวิตรอดในเซิร์ฟเวอร์กัน ครับ คือมีปัญหาอย่างนี้ครับหลายคนสงสัยเกี่ยวกับการเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหญ่ๆนะ เซิร์ฟเวอร์ใหญ่ๆนั้นจะเป็นเซิร์ฟที่ เขาเรียกกันว่าเซิร์ฟโคโลนะเซิร์ฟโคโลคืออะไรเซิร์ฟโคโลก็คือเซิร์ฟที่การจะเปิดนั้นต้องเสียตังค์นะฮะ เพราะว่า โอ๊ยจะอธิบายทำไมวะเนี่ยก็คือเซิร์ฟ24 ชั่วโมงครับผม นะฮะหลายคนที่เข้ามาก็จะต้องปฏิบัติตามกฎของเซิร์ฟนะครับ คือ กฎสังคมหมู่มากนะฮะเราต้องปฏิบัติตามเขา ทีนี้ก็จะมีปัญหากัน ในตอนเข้ามานะฮะก็คืออย่างนี้ ท่านเวลาท่านเข้ามาแล้วท่านจะรู้สึกว่าตัวท่านมัน ขยับไปไหนไม่ได้เลยนะฮะ ต้องอยู่นิ่งๆนะ ไม่รู้เป็นไรทุบพื้นทุบอะไรก็ไม่ได้ฮะแล้วก็หลุดออกไปในที่สุดนะฮะ คืออย่างนี้ครับเข้ามาตอนแรกให้ท่านพิมพ์ทับ register นะฮะ แล้วก็ รหัสของท่านนะที่ท่านตั้งเองก็1 2 3 1 2 3ในขั้นตอนนี้คือการสมัครสมาชิกเข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับ ทำไมต้องสมัครสมาชิกฮะเพราะว่า ถ้าเราไม่สมัครสมาชิกเนี้ย คนอื่นใช้ชื่อเราเข้ามาในเซิร์ฟเนี้ย สมมุติเรามีของมากมายเลยในเซิร์ฟนี้เราอยู่มานานแล้วเขาเข้ามาเขาก็ได้เล่นตัวเราฮะโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ดังนั้นก็ต้องกันของหายไว้ก่อนครับ พอสมัครเสร็จแล้วปุ๊บมันก็จะสามารถเล่นได้ตามปกติฮะ ต่อไปในการเข้าเซิร์ฟครั้งที่2นะฮะเราจะไม่พิมพ์ทับ register แล้วฮะแต่เราจะพิมพ์เป็นทับ login แทนนะแล้วก็ตามด้วยรหัสของท่านแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับแล้วก็ enter ไปเลย ครับผม ฮะ ทีนี้ในเซิร์ฟเวอร์ส่วนใหญ่ฮะมันก็จะมีบอร์ดเซิร์ฟเวอร์ฮะ ซึ่งนี้เป็นเซิร์ฟที่ผม create ขึ้นมาเองนะฮะเลยยังไม่มีอะไรนะฮะ ซึ่งในเซิร์ฟแต่ละเซิร์ฟทั่วไปเนี่ยมันก็จะต้องมีแจกของเลยนะ บางเซิร์ฟก็จะแจกข้างล่างบางเซิร์ฟก็แจก นู่นนี่นั่นข้างนอกอะไรพวกนี้ส่วนใหญ่จะติดป้ายบอกไว้อย่างชัดเจนนะครับ เฮ้ย เหล็กนะครับ แต่บางเซิร์ฟก็ไม่มีแจกนะฮะให้ซื้อเอาเอง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเคตรงไหมล่ะนะฮะต่อไปก็จะเป็นส่วนของการสร้างบ้านนะฮะโดยผมขอตัดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับกลับมาอีกแล้วครับผม ทีนี้ผมจะพาไป ดูวิธีการสร้างบ้านในเซิร์ฟเวอร์นะครับ หลายคนถามไหมสร้างบ้านในเซิร์ฟเวอร์ มันแปลกยังไงมันต้องมีหลังคาหรือเปล่าอันนั้นไม่เกี่ยวนะครับผมเพราะว่า มันก็สร้างบ้านเหมือนปกติทั่วไปนั่นแหละครับ แต่มันต้องมีอะไรพิเศษพิเศษหน่อยนะฮะ หาที่โล่งๆไม่ได้เลยเว้ย มีไม้แล้ว ที่โล่งๆอยู่ไหน ตรงนี้แล้วกันฮะโอเค สมมุติครับเราก็จะมา สร้างบ้านที่สวยที่สุดในโลกกัน นะฮะ หลายคนดูฐานแล้วไม่เห็นสวยเลยมันไม่สวยหรอกครับ แต่มันโคตรสวยแล้วนี่ฮะเสร็จแล้วครับบ้านผมนี่ฮะแค่นี้แหละ โอเคฮะนี่แหละบ้านผม <laughs> เหมือนกับ Survival ทั่วไปฮะครับกล่องครับเพื่อเอาชีวิตรอด ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะ ปุ๊บ ครับประตูกันก่อน เฮ้ย อ่ะฮะ คือเราจะไม่เอาบ้านแบบเต็มๆนะครับผมเพราะว่าเสียเวลา เอ้ยอ๋อลืมไปว่าบินไม่ได้ นี่ครับ ได้ประตูเสร็จปุ๊บ อ๋อให้เขาอยู่ไปครับ ครับประตูเสร็จปุ๊บใช่ไหมฮะ เฮ้ยขวางทั้งหมดเลย ทีเนี้ย เราอยากจะทำให้ประตูเราอะเปิดเองได้เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เปิดเองได้อะเราเปิดได้คนเดียวครับผม คือประมาณว่าเราต้องการเราต้องการความสงบในบ้านเรานะคือเนี่ยบ้านมันโคตรสวยเลยนะ <laughs> อยาก ให้เราอยู่ได้คนเดียวครับ มันก็มีวิธีเหมือนกันนะในเซิร์ฟเวอร์ในของแต่ละเซิร์ฟเวอร์นั้น รับประกันได้เลยว่าเซิร์ฟ 24 ชั่วโมงแทบไม่ใช่ทุกเซิร์ฟแบบต้องมีระบบนี้ฮะ นี่ฮะ ปึ๊บ แล้วก็ให้เราปักป้ายไว้ข้างบนนะฮะ บรรทัดแรกพิมพ์ว่า private นะฮะ ปึ๊บบรรทัดที่2ก็ตามด้วยชื่อของฉัน ชื่อของท่านนะครับ ผมก็มาชื่อ org underscore mafia นะฮะ ปุ๊บเรียบร้อย มันจะขึ้นว่า locked นะ you have อะไรก็ไม่รู้ for มาเชียกมาเฟียนะ ทีนี้คนอื่นก็จะไม่สามารถเปิด ประตูกับเราได้แล้วนะ แต่ถ้าเรามีเพื่อนที่ร่วม อะไรดีวะร่วมโลกร่วมบ้านร่วมอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ ก็ ให้ท่านให้ โอเค ลิ้นพัน ให้ท่าน พิมพ์ชื่อของเพื่อนท่านในบรรทัดต่อไปด้วยนะครับผม เราก็จะลบไปออกนะฮะ โอ้ยมืด โอเค ทีนี้ก็ ทำยังไงนะฮะไม่ให้คนอื่นอะมาพังบ้านเราได้เงี้ยวิ่งมาเฮ้ยของมีค่าของมีค่าทุบทิ้งเลยนะ ไม่ได้ครับผม เราต้องไม่ยอมครับ โดยในเซิร์ฟส่วนใหญ่นะ จะมีขายสิ่งที่เรียกว่า Protect นะเป็นหิน Protect เป็นหินอะไรก็เป็นหินที่แต่ละเซิร์ฟอาจจะตั้งค่าขึ้นมาเองนะบางเซิร์ฟก็ขายแพงหน่อย บางเซิร์ฟก็ต้อง donate เติมเงินนะฮะ บางเซิร์ฟก็ให้ฟรีเลยก็มีนะครับผม คือหิน protect ฮะ มันแล้วแต่เซิร์ฟเวอร์เขาเซตมา แน่นอนฮะ มันจะเขียนบอกไว้ว่า protect อยู่แล้ว สำหรับเซิร์ฟผมนะ หิน protect ก็คือ อยู่ไหนวะ อ๋อนี่ฮะ หินและแร่เพชรนะครับ วิธีใช้ก็คือให้ขุดลงไปฮะ ปุ๊บวางไปมันจะขึ้นว่า this is now protect นะครับผม คือหิน protect เนี่ย มันจะมีรัศมีของมันอยู่ จริงไหมครับ กูจะถามนะกู <laughs> ผู้ชมบอก เฮ้ย มึงมาสอนกูหรือมึงให้กูสอนมึง <laughs> คืออย่างเงี้ย มันจะต้องมีอาณาเขตครับ ซึ่งราคาของหินก็ขึ้นอยู่กับอาณาเขตครับผม สมมุติอันนี้ที่ผมใช้อยู่ก็คือ 20 บล็อกนะฮะ เราก็นับจากตรงนี้ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 8 8 แล้วก็ 9 แล้วก็ 10 แล้วก็ 11 แล้วก็ไปถึง 20 ฮะ มันจะเป็นรัศมีที่เราสามารถสร้างบ้านได้นะฮะ ขึ้น 20 ลง 20 ครับ ซ้ายขวาหน้าหลัง หลังขวาหน้าซ้ายอะไรก็ 20 หมดนะครับผม แต่บางเซิร์ฟครับ เขาก็ไม่มีหิน protect นะ แต่จะเป็นเซิร์ฟส่วนน้อยอะ ถ้าเซิร์ฟพวกนั้นส่วนใหญ่อาจจะเป็นเซิร์ฟเอาชีวิตรอด ซึ่งในประเทศไทยไม่ค่อยพบเจอนะ จะเป็นเซิร์ฟของต่างประเทศมากกว่า ถ้าเป็นเซิร์ฟประเทศไทยไม่มีอะไรอะไม่มีหิน protect อะเราจะให้สมมุตินะ สมมติว่าเซิร์ฟนั้นไม่มีหิน protect จะให้เราไปอยู่ที่ไหน มีหนึ่งวิธีฮะคือเซิร์ฟนั้นอาจจะมี home zone ครับ มันก็ตรงส่วน spawn มันจะมีประตู warp ไปอยู่ หลายคนอาจจะเห็นบ่อยในหลายๆเซิร์ฟนะ มีประตู warp ไปนู่นไปนี่ นะฮะ มันก็อาจจะมี home zone มันอยู่ด้วย วิธีเข้า home zone ทำไงฮะ ในส่วนนี้แจ้งแอดมินสถานเดียวครับผม หรือถ้าเซิร์ฟไปใหญ่หน่อยเขียน plugin กันขึ้นมาเอง อาจจะมีแบบเป็นป้ายขายอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็คลิกซื้อได้นะฮะ แต่ส่วนใหญ่นะเขาก็เอาแบบบอกแอดมินนะง่ายดี แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟโคโลมันแอดมินเขาอาจจะไม่อยู่ 24 ชั่วโมงไงฮะ มันก็ยากหน่อยบางเซิร์ฟก็มีโรงแรมอะ แล้วแต่เซิร์ฟนะครับ อันนี้ ต่อไป วิธีซื้อของในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ลืมบอก เอ้ย ลืมบอกเลย พอสร้างบ้านเสร็จครบทุกกระบวนการแล้วนะฮะ เข้าไปเลยครับ พิมพ์ทับ set home นะฮะ เพื่อเป็นการ set home ตำแหน่งเรานะ อันนี้ผม set home แม่งตรงนี้เลยอะตรง spawn แล้ว spawn คือบ้านของผมครับ เวลากลับบ้านก็พิมพ์ทับ home ไหมฮะ วุ๊บ มันก็จะกลับมาที่บ้านเรานะครับ นี่ครับ บ้านผมใหญ่ใช่ไหมฮะ <laughs> บ้านใหญ่ครับ ยังบูรณะไม่เสร็จเลยฮะ เซิร์ฟนี้ ยังกากๆอยู่เลย ในเซิร์ฟส่วนใหญ่ก็จะมีห้างสรรพสินค้าครับ ให้เราได้ซื้อของครับ เพราะของบางอย่างเราจะหาเองกันไม่ค่อยได้นะ นี่คือ plugin Chest Shop นะครับผมที่ผู้เปิดเซิร์ฟหลายๆคนให้คำไม่ดี ให้ความไว้วางใจตลอดกว่า 10 ปีนะครับทุย มัน ช่างมันเถอะ มันจะเป็น plugin ที่หลายๆเซิร์ฟใช้อะเป็นเซิร์ฟส่วนใหญ่อะคือเราจะเอาแบบส่วนใหญ่ครับผมเพราะมันไม่แน่นอนนะบางเซิร์ฟอาจจะไม่ใช้อะไรก็ได้นะ เข้ามาในเซิร์ฟก็ให้พิมพ์ทับ money เพื่อดูเงินของเรา โอ้ยโมเน็ตเฉยเลย money ผมมีอยู่ 123.73 ดอลลาร์นะ บางเซิร์ฟก็จะมีตู้ ATM นะ เข้าไปกดปุ๊บก็คลิกขวาปุ๊บ มันก็จะมีเงินมาให้เนี่ย ผมก็ว่าจะลงเหมือนกันนะ มันตั้ง500 บาทอ่ะ มันก็ซื้อไม่ได้นะ ใช่แล้ว เราต้องมาซื้อของถูก นี่ เราก็ซื้อไปอ่ะ อันเดียวแค่5 บาทเอง วิธีซื้อกดคลิกขวานะครับ ที่ป้ายปุ๊บ ได้มาแล้ว โอ้เย่ แต่อย่าช็อปจนเพลินนะ เดี๋ยวตังค์หมด <laughs> ทั้งหมดเลย ลืมไป คีย์หลักของปลั๊กอินนี้ฮะ เฮ้ย คีย์หลักของระบบนี้ฮะ คือตรงนี้ครับ ถ้าเป็นสัญลักษณ์ B คือเขาจะขายครับ แต่ถ้าเป็นตัว S สงสัย เฮ้ย มันขายหรือบอกว่าเป็นตัว S คือรับซื้อฮะ ไอ้ถือเนี่ย แล้วก็คลิกซ้ายครับ แต่อันนี้ผมไม่ได้รับซื้อไว้ฮะ มันก็เลยเขียนว่า you can't sell here นะฮะ ก็จะมีขายเยอะนะฮะของผมก็อย่าเพิ่งดูเลย <laughs> มันมีน้อยนะครับ แน่นอนฮะ player ที่ดีครับ ต้องไม่เกรียนนะ <laughs> จำไว้เลยกฎกี่ข้อดีวะ หนึ่ง สอง ข้อเดียวเลยไม่เกรียนครับ แค่นี้แหละครับ ท่านก็จะอยู่แบบเป็นสุขได้ ถามว่าไม่เกรียนนะ ไม่เกรียนยังไงก็อย่างเช่น เนี่ย ท่านสมมติเข้ามาในเซิร์ฟผมฟึบเกิดมาแล้วสุดยอดมากอะเราอยากเล่นเซิร์ฟนี้จังเลยอะเข้ามาวุบว้าวโดนตีฟิวตายนะครับแบบมันไม่ได้นะ คือไม่เที่ยวทำร้ายผู้อื่นมั่วซั่วนะ เว้นแต่เขาจะทำร้ายเราก่อนนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราก็ไปทำร้ายเขาก่อนแหละ ไม่มีหรอกก็มาทำร้ายเรา แนะนำฮะอย่าตีกันนะ เดี๋ยวจะเกิดการทะเลาะวิวาทขึ้นมาด่ากันอะไรสารพัดที่มีปัญหาในสังคมโซเชียลปัจจุบันเนี้ย มันเลยดูเสื่อมครับผม นะฮะ กฎข้อที่2คืออะไร อันนี้พบบ่อยมากฮะ แทบทุกเซิร์ฟเลยครับ มันจะมี free zone นะ free zone ก็คือโซนที่จะให้เราไปตัดไม้ทำลายป่ามาสร้างบ้านกันนะฮะ นับว่าเป็นโซนที่มีประโยชน์มากเลยครับผม แน่นอนฮะ มันมีประโยชน์จริงๆ แล้วเรือมาจากไหนเนี่ย เลยช่างมัน เอาแล้วเมื่อไหร่กูจะเจอ free zone วะ ใกล้จะเจอแล้ว เนี่ย อย่างเช่นนี้ Snowland นะ มีประตู warp มาเข้ามาฟึบ เฮ้ย <laughs> มันยังสวยงามอยู่ฮะ เซิร์ฟทั่วไปฮะ แข่งต่อสูงครับ เนี่ย ต่อมันเข้าไป ต่อมันสูงสูงเข้าไปฮะ ไม่รู้มันจะทำเพื่อใครฮะทำเพื่อใครนะ มันทำให้มันดูไม่สวยครับผม แล้วก็ตัดไม้ฮะ ตัดให้หมดทั้งต้นครับ บางเซิร์ฟถึงขนาดทำ plugin ที่แบบตัดแล้วต้นไม้มันโค่นทั้งต้นนะฮะ ก็ใช้ขวานตัดกัน ถ้าต้นไม้มันสูงเกิน เอ้ย สูงเกินไปก็แบบพยายามนะฮะ เอาทุบดินนี่แหละ มาต่อขึ้นไปตัดต่อก็ได้ อย่าทิ้งไว้ฮะ ดูไม่สวยเลย แล้วก็อย่าขุดดินแบบตรงหน้าทางว้าว มันดูน่าเกลียดมากเลย ขุดกันเข้าไป โอ้โห เละเลยนะครับ ไม่อยากเผยตัวอย่างฮะ <laughs> เดี๋ยวมันจะไปกระทบถึงบางเซิร์ฟเขาฮะ เขาอาจจะไม่พอใจ นะครับผม หลักการเล่นเซิร์ฟที่ดีก็มีเท่านี้แหละครับ โอเคฮะ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ บ๊ายบาย
I'm an angel with a shotgun, shotgun, shotgun.
Get out your guns, battle's begun. Are you a saint or a sinner? If love's a fight, then I shall die with my heart on a trigger. They say before you start a war, you better know what you're fighting for. Well, baby, you are all that I adore. If love is what you need, a soldier I will be. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have? And I wanna live, not just survive tonight. Sometimes to win, you've got to sin. Don't mean I'm not a believer. And Major Tom will sing along. Yeah, they still say I'm a dreamer.